สวัสดีครับ เรามาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เรายังพูดไม่ทันขาดคำผ่านไปเมื่อวานแค่แป๊บเดียวเท่านั้น รู้สึกว่ากระแสข่าวที่ออกไปหลายสำนักข่าวทั่วโลกเนี่ยจะไปเตะตาพ่อบาบิน ซึ่งก็เป็นแฟนคลับของลิซ่าของเราเช่นกันนะจ๊ะ คุณพ่อก็ต้องตามคุณลูกเป็นธรรมดาว่าคุณลูกเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง ความจำใจที่ต้องลบภาพเก่าๆที่น้องลิซ่าแต่ตอนมีสัญญากับ YG เนี่ยมันจบไปแล้วนะเพื่อนๆ ต่อไปในอนาคตเนี่ยน้องลิซ่าจะมีอนาคตที่สดใสรอเราอยู่ส่วนฉันก็เนียสไงล่ะจ๊ะ ล้อเล่นนะจ๊ะ เพราะว่าล่าสุดคุณพ่อบาบินก็ออกมาเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างแล้วนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยแอดขอมาแวะดูในส่วนของซีลีนของเราก็ยังอยู่ดีเป็นปกตินะจ๊ะ ก็มีการอัพภาพน้องลิซ่าล่าสุดเนี่ยบน IG Story ของทางแบรนด์ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ เป็น IG แบบ Official กันเลยนะอ่ะและส่วนพ่อบาบินกันเลยแล้วกันนะจ๊ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแอดได้อัดวิดีโอทางหน้า IG มาแบบให้เห็นกันชัดๆจะๆเต็มๆตาไปเลยว่าคุณพ่อบาบินของเรานั้นเหมือนว่าจะรู้แล้วว่ามีคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยข้างหน้า IG คุณพ่อเนี่ยน้องลลิสาของเราหายไปไหนเหลือแต่แม่แอนแฮทเวย์เซนดายาหลิวอี้เฟยแม่เปียนก้าและคนอื่นๆนะครับที่อยู่ด้านหน้าปกติน้องลิซ่าของเราต้องอยู่ตรงนี้สิคุณพ่อบาบินเมื่อรู้อย่างนั้นปุ๊บวันนี้อัพ IG Story น้องลิซ่าของเราแบบรัวๆอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปวิดีโอที่แอดเนี่ยได้ทำการอัดมาให้แบบเป็นที่เรียบร้อยเป็นการตอบโดยที่ไม่ต้องพูดเลยจ้ะว่าคุณพ่อยังคงรักลูกสาวคนนี้ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนแต่ด้วยเหตุผลจำเป็นนะครับก็เลยจะต้องทำการลบรูปก่อนหน้านี้ไปนั่นเองนะจ๊ะด้วยความที่ไม่ได้อยากทำหรอกนะแต่มันก็จำเป็นจริงๆนะจ๊ะแต่หลังจากนี้ก็จะได้เห็นแต่ภาพใหม่ๆองศาใหม่ๆของน้องลิซ่าแล้วก็ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้านั่นเองนะจ๊ะเจริญก้าวหน้ากันเข้าไปจ้าซึ่ง IG Story รอบนี้เนี่ยต้องบอกว่ารัวจริงนะไม่จกตานะ6อันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆคนเดียวเอาไปเลยจุกๆจ้าน้องลิซ่าของเราครองบัลลังก์ IG Story ของพ่อบาบินของเราสุดอะไรสุดมากๆเลยนะเพื่อนๆนะอ่ะแล้วก็ไหนๆก็มากันแล้วมาขอเสริมข่าวกันอีกสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราชื่นอกชื่นใจกับข่าวน้องลิซ่าไปแล้วนะจ๊ะส่วนประเด็นที่ไปโดนลบ account ที่จีนอันนี้แอดก็ว่ามันน่าจะเคลียร์แล้วนะในหลายๆจุดอะเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังมีแฟนคลับจีนอีกมากมายที่ยังรักน้องลิซ่าได้อีกเยอะเลยจ้าโดยเฉพาะแม่บาจีนของเราที่โพสต์มาล่าสุดและแอดก็เอามาลงในชุมชนของเราก็สามารถไปอ่านตามกันได้นะจ๊ะอ่ะมาข่าวใหม่กันจริงๆกันแล้วนะเพื่อนๆก็คือน้องลูน่าของเรานั่นเองนะจ๊ะก็ยังคงมีการปล่อยภาพเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแต่งตัวเป็นน้องลิซ่าในวันฮาโลวีนซึ่งเป็นชุดสีชมพูทำผม ponytail สองข้างสุดน่ารักของเรานั่นเองนะจ๊ะโตไปเนี่ยต้องเป็นเด็กดีเด็กน่ารักแน่ๆเพราะว่ามีไอดอลเป็นคนดีคนน่ารักแบบนี้ของพวกเรานั่นเองนะจ๊ะก็ตามดูกันต่อไปเนาะส่วนอีกข่าวนึงนะครับก็เป็นสถิติใหม่ล่าสุดของน้องลิซ่าที่เพลงลาลิสาบน Spotify นั้นตอนนี้นะครับกลายเป็นอัลบั้มเดี่ยวของศิลปิน K-POP ที่มีเพลงที่มียอด stream ถึง400ล้านบน Spotify มากที่สุด2เพลงผ่านอัลบั้ม Golden by Jungkook และ Face by Jimin ไปด้วยนั่นเองนะครับตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นก็เอาอีกแล้วจ้าสร้างสถิติไม่เว้นแต่ละวันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะแล้วก็มีแต่ข่าวชื่นอกชื่นใจให้เราเนี่ยได้รักน้องมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องมั่นใจในตัวน้องลิซ่าของเราด้วยว่าก้าวต่อไปที่น้องลิซ่าเลือกเดินเนี่ยยังไงก็ดีเสมอเพราะว่าก้าวที่ผ่านมาทั้งหมดก็ไม่มีก้าวไหนที่ไม่ดีสักครั้งเลยนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มากันประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะยิ้มแก้มแตกกันแล้วนะจ๊ะว่าเริ่มมีอะไรดีๆเนี่ยเข้ามาแล้วพ่อบาบินก็มารักษากำลังใจแล้วก็ความเชื่อมั่นความมั่นใจของแฟนๆเนี่ยกลับมาได้ด้วยการมาอัพ IG รัวจุกๆจัดหนักกันไปเลยทีเดียวจ้าอ่ะไปจริงๆกันแล้วแอดไม่ได้ไปสักทีนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า